สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังวันนี้ช่อง Srrha มีเรื่องเล่าดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรื่องที่เอามาเล่าเป็นเรื่องของหม่อมคนแรกของรัชกาลที่4ค่ะคุณผู้ฟัง ซึ่งขณะนั้นรัชกาลที่4ยังคงเป็นเจ้าฟ้าชายมงกุฎตอนที่พระองค์เจริญวัยเริ่มเข้าสู่วัยหนุ่ม พระองค์เป็นหนุ่มรูปงาม และพระองค์ทรงมีใจปฏิพัทธ์ต่อหญิงสาวคนหนึ่งผู้เป็นหน่อเนื้อเชื้อพระเจ้าตากนามว่าคุณหญิงน้อยซึ่งขณะนั้นก็เปรียบดังดารุณีแรกรุ่นซึ่งคุณหญิงน้อยนะคะเป็นธิดาลำดับที่2ในจำนวนพระบุตร13องค์ของพระอินทอภัยพระราชโอรสในสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชกับกรมบริจาภักดีศรีสุดารักษ์ค่ะคุณผู้ฟัง ไม่นานนักเจ้าฟ้าชายมงกุฎก็รับคุณหญิงน้อยเนี่ยมาเป็นหม่อม ซึ่งเสมือนเป็นรักแรกของพระองค์ แต่เมื่อพระองค์มีพระชนษาครบ21ปีพระองค์จึงต้องเข้าผนวชตามโบราณราชประเพณี และต่อมาเมื่อพระองค์เจ้าชายทัพซึ่งประสูติแต่พระสนมเนี่ยขึ้นครองราชย์แทนพระองค์โดยตามกฎมนเทียนบานแล้วต้องเป็นเจ้าฟ้าชายมงกุฎซึ่งเป็นพระราชโอรสองค์โตที่ประสูติจากเจ้าฟ้าหญิงบุญรอดผู้เป็นอัครมเหสีต้องขึ้นเสวยราชสมบัติค่ะคุณผู้ฟัง แต่ปรากฏว่าพระองค์เจ้าชายทัพมีพระชนษาห่างจากเจ้าฟ้าชายมงกุฎเกือบ20ปีและก็ช่วยราชการพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่2มาโดยตลอดจึงได้รับการอัญเชิญขึ้นเป็นพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่3ดังนั้นเจ้าฟ้าชายมงกุฎซึ่งตอนนั้นผนวชอยู่ก็จำเป็นจะต้องผนวชต่อด้วยเหตุผลในหลายๆประการค่ะคุณผู้ฟัง และก่อนที่เจ้าฟ้ามงกุฎจะผนวชคุณหญิงน้อยได้ประสูติพระโอรสสองพระองค์ องค์แรกก็คือหม่อมเจ้าชายนพวงศ์ประสูติเมื่อวันที่ 6 มีนาคม พ.ศ. 2365 ต่อมาได้รับการโปรดเกล้าสถาปนาเป็นพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหมื่นนเรศวรศิววิลาสเมื่อปีพ.ศ. 2396 กำกับกรมล้อมพระราชวังและกรมพระคลังมหาสมบัติ ทรงเป็นต้นราชสกุลนพวงศ์ณอยุธยา ท่านที่สองก็คือหม่อมเจ้าชายสุประดิษฐ์ ประสูติเมื่อวันที่ 26 พฤษภาคม พ.ศ. 2367 ต่อมาได้รับการโปรดเกล้าสถาปนาเป็นพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหมื่นวิษณุนาถนิภาธรเมื่อปีพ.ศ. 2399 กำกับกรมพระคลังมหาสมบัติทรงเป็นต้นราชสกุลสุประดิษฐ์ณอยุธยาค่ะ ขณะที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือขณะนั้นคือเจ้าฟ้ามงกุฎผนวชเป็นพระภิกษุนะคะ ตอนนั้นหม่อมเจ้านพวงศ์และก็หม่อมเจ้าสุประดิษฐ์มีพระชนษาเพียง2ปีและก็2เดือนเท่านั้นค่ะคุณผู้ฟัง ช่วงนั้นชีวิตของหม่อมน้อยเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเพราะต้องทำหน้าที่แม่คอยดูแลพระโอรสทั้งสองด้วยความลำบากอย่างโดดเดี่ยวเสมือนขาดคู่ชีวิต หม่อมเฝ้าคอยการกลับมาของเจ้าฟ้าชายมงกุฎอย่างใจจดใจจ่อและมีความหวัง เพราะใครจะไปรู้ว่าเจ้าชายมงกุฎจะผนวชนานถึง 27 ปี และต่อมาเมื่อพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่3สวรรคตลง เจ้าฟ้าชายมงกุฎจึงทรงลาผนวชขึ้นเป็นพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่4นามว่าพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งเป็นธรรมเนียมปกติที่เหล่าขุนนางผู้ใหญ่มักจะนำธิดาเข้าถวายตัวเป็นสนมเจ้าจอม ด้วยหวังให้ลูกและครอบครัวมีความมั่นคง ซึ่งสนมแต่ละคนก็ล้วนแต่ยังสาวแล้วก็สวย ต่างจากหม่อมน้อยในขณะนั้น เพราะขณะนั้นหม่อมน้อยอายุเกือบจะ50 ปีแล้วค่ะคุณผู้ฟัง ทำให้พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่4ไม่ทรงโปรดและก็ไม่อยู่ในสายพระเนตรเลยค่ะ หลังจากที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวขึ้นครองราชย์พระองค์ก็ได้อภิเษกสมรสกับสมเด็จพระนางเจ้าสมนัสวัฒนาวดี ซึ่งเป็นพระราชนัดดาในรัชกาลที่3นะคะ แต่เมื่อสมเด็จพระนางเจ้าสมนัสวัฒนาวดีสิ้นพระชนม์ลง พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ทรงอภิเษกสมรสกับหม่อมเจ้าหญิงรำเพย พระราชธิดาในสมเด็จพระบรมราชมาตามหายกาเธอ กรมหมื่นมาตยาพิทักษ์ และพระชนนีน้อย ซึ่งหม่อมเจ้าหญิงรำเพย เมื่อแรกอภิเษกสมรสได้รับพระราชทานพระนามว่าพระนางเธอพระองค์เจ้ารำเพยพระมราภิรมย์ และต่อมาก็เป็นสมเด็จพระนางรำเพยพระมราภิรมย์ และสมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินีต่อมาอีกค่ะคุณผู้ฟัง สมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินีเป็นพระอัครมเหสีที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงสนิทเสน่หาอย่างยิ่ง เนื่องจากพระองค์ทรงมีพระอุปนิสัยสงบเสงี่ยม พระวรกายพระองค์ค่อนข้างผอมบาง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเรียกพระนามของพระองค์สั้นๆว่าแม่เพย ซึ่งสมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินีประสูติพระราชโอรสธิดา4พระองค์ด้วยกันนะคะ พระองค์แรกก็คือสมเด็จเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์หรือรัชกาลที่5ค่ะ พระองค์ที่2คือสมเด็จเจ้าฟ้าจันทรมณฑลโสภณภควดีกรมหลวงวิสุทธิกษัตริย์ และพระองค์ที่3สมเด็จเจ้าฟ้าจตุรนรัศมี พระองค์ที่4สมเด็จเจ้าฟ้าภานุรังสีสว่างวงศ์ นอกจากนี้พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวยังทรงมีดารุณีแรกรุ่นอีกเป็นจำนวนมาก ที่ถูกนำตัวมาถวายเป็นบาทบริจาริกาให้ทรงเลือกไว้เป็นเจ้าจอม จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่เจ้าจอมมารดาน้อยรักแรกของพระองค์จะต้องโศกเศร้าเสียใจกับความไม่ยินดีของพระบรมราชสวามีอย่างใหญ่หลวง ยิ่งได้เห็นความรักความเอาใจใส่ของพระบรมราชสวามีที่มีต่อพระธิดาพระองค์น้อย ก็คือสมเด็จเจ้าฟ้าจันทรมณฑลโสภณภควดี ซึ่งเปรียบประดุจแก้วตาดวงใจของสมเด็จพระบรมราชชนกด้วยแล้ว เจ้าจอมมารดาน้อยคงจะยิ่งคับแค้นใจ จึงได้กระทำการอันเป็นที่ทำให้ทรงเคืองขุ่นพระราชหฤทัยอยู่เนืองๆ จนกระทั่งความสัมพันธ์ที่ห่างเหินอยู่เดิมแล้ว ยิ่งไม่มีทางกลับมาเหมือนเดิมได้เลย และแล้วสายใยแห่งความรักของรัชกาลที่4กับเจ้าจอมมารดาน้อยก็เป็นอันขาดสะบั้นลงโดยเด็ดขาด จากหลักฐานที่ปรากฏดังที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเล่าให้เจ้าจอมมารดาพึ่งทราบในหลายพระราชหัตถเลขา ลงวันพุธขึ้น5ค่ำเดือน12ปี 2398 มีความว่า ข้าออกเรือกระบวนมาจากตำหนักน้ำ จวนรุ่งเวลาตี 11กับ6บาท ขึ้นมาถึงวัดเขมาตลาดแก้วเวลาเช้าโมงครึ่งกับ4บาท มีเรือเก๋งลำหนึ่งพายตามขึ้นมาแข่งเรือที่นั่งของข้า เกินหน้าเรือตำรวจ เรือที่นั่งรองทุกลำ แข่งจนเก๋งเคียงกันยาเรือที่นั่ง แต่แรกข้าสำคัญว่านางหนูลูกลำเพย ซึ่งก็ทรงหมายถึงสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าหญิงจันทรมณฑลนะคะคุณผู้ฟัง แต่แรกข้าสำคัญว่านางหนูลูกลำเพย จะร้องไห้ มารดาจะให้เอาใส่เรือเก๋งขึ้นมาส่งให้ข้ากระมัง ข้าจึงร้องถามไปว่า เรือใครเรือนั้น มีม่านบังมิด มีผู้หญิงนั่งท้ายหลายคน เรือตำรวจตามไปก็สำคัญว่าเรือข้างใน ในขบวนจึงไม่มีใครห้ามปล่อยให้พายขึ้น สรรเพชญภักดีร้องถามหลายคำก็ไม่บอก ข้าถามหลายคำว่าอะไรอะไรเรือใครก็ไม่บอก บ่าวผู้หญิงข้างท้ายก็หัวร่อเยาะด้วยบานเต็มทีจนคนในเรือที่นั่งโกรธว่าหัวร่อเยาะ ข้าคิดจะเอาปืนยิงตามกฎหมายก็กลัวจะถูกคนตาย เขาจะลือไปว่าดุร้ายใจเบาทำคนตายง่ายๆพายแข่งไล่เรือที่นั่งอยู่นาน เห็นผิดทีแล้วจึงร้องให้ตำรวจไล่จับ คั้นเรือไปจับจะฉุดเรือมาจึงพายหนีห่างออกไป ไล่ไปไกลจึงได้ตัวเรือมา ได้ความว่าเป็นเรือมารดากรมหมื่นมเหศวรศิววิลาส มาทำหน้าเป็นเล่นตัว ล้อข้าต่อหน้าทารกำนันหน้าชังนักหนา ข้าสั่งให้พระอินทรเทพจับกุมเรือลงมาส่งตัวนายเข้ามาให้จำไว้ บ่าวให้จำไว้ข้างหน้า ข้าได้เขียนหนังสือมาให้กรมหมื่นมเหศวรทราบ แล้วได้มีใบสั่งถึงท้าวศรีสัจจา ท้าวโสภานิเวศ ให้เอาตัวจำไว้ให้มั่นคงกว่าข้าจะกลับลงไป อยากจะใคร่ให้เอาไปตัดหัวเสียตามสกุลพ่อมัน แซ่นี้มักเป็นเช่นนั้น เหมือนคุณสำลีมารดาพระองค์เจ้านัดดา ถึงลูกท่านรักท่านเลี้ยงเป็นหนักหนา มารดาท่านเอาไว้ไม่ได้เอาไปตัดหัวเสียเป็นอย่างนี้มาแล้ว ขอขยายความเรื่องของบิดาของเจ้าจอมมารดาน้อยนะคะ ดาน้อยคือพระอินทร์อภัยหรือเจ้าฟ้าทัศภัยเนี่ยค่ะ ถูกประหารชีวิตเมื่อพ.ศ. 2358 เพราะว่าลอบเป็นชู้กับบาทบริจาริกาในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนะคะ ซึ่งก็ตามที่รัชกาลที่4ได้เอ่ยถึงไปนะคะ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงมีพระราชหัตถเลขาเล่าถึงพฤติกรรมของเจ้าจอมมารดาน้อย ในทำนองเดียวกันนี้ให้พระราชโอรสพระเจ้าลูกยาเธอ พระองค์เจ้านพวงศ์กรมหมื่นมเหศวรศิววิลาส ให้ทรงทราบพร้อมกับเตือนพระราชโอรสไม่ให้ไปยุ่งเกี่ยวกับเจ้าจอมมารดาน้อย ที่รังแต่จะทำความยุ่งยากรำคาญใจมาสู่เท่านั้น อย่างไรก็ตามพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ไม่ได้ทรงลงโทษเจ้าจอมมารดาน้อยอย่างรุนแรง เพียงแต่ลงโทษด้วยการกักตัวไว้ในพระราชฐานชั้นใน ของพระบรมมหาราชวัง พร้อมแม่ตลับและแม่ย้อยซึ่งนั่งร่วมอยู่ในเรือลำเดียวกัน ซึ่งนับได้ว่าเจ้าจอมมารดาน้อยหรือคุณหญิงน้อยเนี่ยนะคะ แทบจะเป็นหญิงเดียวในประวัติศาสตร์ ที่กล้าทำผิดกฎที่ร้ายแรง เสี่ยงต่อการถูกประหารชีวิต แต่ถ้าดูตามเหตุผลที่ท่านทำลงไปนะคะ เพราะอยากจะให้คนที่ท่านรักหันมาสนใจท่านบ้าง ซึ่งจริงๆแล้วท่านก็คือเมียเอก และเมื่อเจ้าจอมมารดาน้อยถึงแก่อนิจกรรม พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงโปรดให้พระราชทานเพลิงศพที่สวนท้ายวังของพระเจ้าลูกยาเธอกรมหมื่นวิษณุนาถนิภาธร เมื่อเสร็จงานศพเจ้าจอมมารดาน้อยแล้ว พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้โปรดให้กรมหมื่นวิษณุนาถนิภาธรทรงสร้างวัดขึ้น ซึ่งกรมหมื่นวิษณุนาถนิภาธรได้ใช้วิธีการโปรยเงินไปทั่วบริเวณพื้นที่ที่ทรงกำหนดว่าจะสร้างวัด และโปรดให้บ่าวไพร่ในพระองค์ พากันแผ้วถางต้นไม้ใบหญ้าเพื่อเก็บเอาเงินนั้น ซึ่งก็คือวิธีการจ่ายค่าแรงของพระองค์นั่นเองค่ะคุณผู้ฟัง แต่การสร้างวัดยังไม่แล้วเสร็จพระเจ้าลูกยาเธอกรมหมื่นวิษณุนาถนิภาธรก็สิ้นพระชนม์ลงเสียก่อนในปีพ.ศ. 2405 ขณะนั้นพระชันษาเพียง 38 ปี พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงโปรดให้พระเจ้าลูกยาเธอกรมหมื่นมเหศวรศิววิลาสทรงสร้างวัดต่อ แต่กรมหมื่นมเหศวรศิววิลาสก็สิ้นพระชนม์ลงไปอีกเมื่อปีเถาะพ.ศ. 2410 ดังนั้นพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงทรงรับเอาการสร้างวัดนั้นมาดำเนินการต่อ โดยโปรดเกล้าให้พระยาราชสงครามเป็นแม่กองก่อสร้างจนแล้วเสร็จ จึงพระราชทานนามวัดว่าวัดตรีทศเทพ ซึ่งมีความหมายว่าเทวดาสามนายสร้าง ขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Facebook คลังประวัติศาสตร์ไทย ขอบคุณข้อมูลจากวิกิพีเดียและโพสต์ทูเดย์ ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะคุณผู้ฟัง สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ